ไล่กันมาศึกครั้งนี้ดูสิครับว่าใครจะมีชัยชนะในศึกครั้งนี้
แข็งแรงกันหน่อยจ้า
สู้กันอย่างเมามัน สู้กันอย่างสนุกสนาน
อ้าวเฮ้
ทหารไทยตายซะแล้วหนึ่งศพเป็นเวลาเดียวที่พายชุมพลได้ถอยหนีมาเพราะไวไล่ล่าพายชุมพลถอยหนีสู้กันไปสู้กันมา รบกันไปรบกันมาและแล้ว
เฮ้ย
พายชุมพล ได้เสียหลักเพราะไว เลยเงื้อดาบเงื้อใน เย้ย
โอ้ยไอ้โง่
มานั่งทำไมตรงนี้
อะไรเนี่ยมึง
มึงโง่จริงๆ
เพิ่งตื่นแล้วมันนอนบิดอยู่ได้เนี่ย
มึงเห็นอะไรขาไหม
เฮ้ย
อย่า อย่า
อย่า
อย่า
ไม่ได้เดี๋ยวแผลเป็นบาดทะยัก
อย่า
เอาออกก่อน
เออดี
ไม่ได้
เออเข้าก่อน
เอาออกก่อนเผื่อ
ดี
ไม่เอาเพื่อนผมผมรักษาก่อน
เดี๋ยว เอาออกเถอะ
ทำไม
หายหลวมไปหมดแล้ว
อืม
ตายยังเนี่ยจะได้ไปคอนหวันกัน
จะล็อกไหมเนี่ย
พรุ่งนี้พิจิตร
โอ้ยไอ้ควายมึงรู้ไหมว่างานเล่นที่ไหนมาพรุ่งนี้ เล่นวัดหนองหวาย
เออ
ไปทำไมพิจิตร
ไฟพรุ่งนี้เล่นผิด
ไอ้ควาย
ไปเล่นคณะใคร
ใครพวกนี้เล่นใคร เอาเอาเอาก่อนจะถึงพิจิตรต้องเลยคอนหวันก่อนปะล่ะ
ไม่เข้าไปเหลียงเมือง
ใครไปเรื่องเมือง
ไม่เข้าตัวเมือง
มึงไปหาอีหมิวมึงก็ไปเรื่องเมืองสิพีท กูวิ่งสายตรงนี่อย่ามาลั้นกูเดี๋ยวความแตกนะมึงอะ อันนี้ลั้นจัง
เรามีศักดิ์ศรีมากพอ
ความรู้แตกฉาน
แต่งหน้ายังไงให้ตาเหลืองเนี่ยมึงเนี่ย
เราจะเมินไววรนาถ
นอนน้อย
มาต่อยกับมวยกูดีกว่า
เอ้ย ของเรามีมวยดี
อ่า
เดี๋ยวเจอมวยกู
เจอแน่
ส่งมาเลย
เฮ้ยนักมวยออกมาเลย นี่ของกูเป็นไงสูงยาวเข่าดี
เป็นไง
สุดยอด
เป็นไงของกู
มวยคนหล่อแต่มาสายมาก
มาสามทุ่ม
ครับผม
อย่าพูดด้วยปีใหม่
วันแรกปี
นักรบไทย กรุงศรีอยุธยาต้องการคุณ พร้อมที่จะตายเพื่อชาติกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเดินหน้ามาหนึ่งเก้า ใครส่งพ่อไวยพจน์มาต่อยมวย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไฟ หงจินเป่า
แล้วหัวหน้าเขารับลิเกแต่ละคนเนาะ
ทำไม
ทำไม
รับไปชอนมาคนแรกมึงดูเดี๋ยวเป็นไงอะ
ทำไมอ่ะ
เบาหวานขึ้น
แล้วไอ้เนี่ย
ไอ้นี่ความดันเริ่มมาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ไอ้ที่เขารับมันมาเนี่ยเพราะว่าเจ้าภาพจะบ่น
บ่นว่า
บ่นลิเกบอกโอ้โหทำกับข้าวมาตั้งเยอะไม่กินไม่หมดเลยไง เลยรับไอ้นี่เข้ามาคน
อ๋อเอามันมาช่วยกิน
ไอ้ห่าแดกยังป้น
เอาช่วยเจ้าภาพแม่ครัวจะได้มีกำลังใจ
เออ
ชื่ออะไรอ่ะ ชื่อฟุกครับ พร้อมที่จะตายเพื่อชาติเรียง
ผมไม่เคยสู้คนนะพี่
น่าจะไม่เคยแปลงด้วยแหละ พร้อมครับพี่
แปลงท่า
เขาพร้อมแล้วไปถอดชุด
โอ้มึงมึงมึงพร้อมว่างานเดี๋ยวดู
เขามีคุณสมบัตินะ
เป็นไง
อะไรวะ
อย่างน้อยๆเขาก็ไม่ได้เหม็นแค่ปากกันเลยกันนะ
เหม็นอะไรอีก
เหม็นตั้งแต่หัวจดตีน เหม็นเปรี้ยวด้วย
เล่นดีแล้วใช่ไหม
ดีครับหัวหน้าเดี๋ยวดูนี่เป็นไงไม่ทับมึงมึง
เป็นไง
หลังหลังมีสิวมัน
มึงที่จังสังเกตนะ
นี่สุดยอดเอ้ยนักมวยมึงจักรแล้ดำเหมือนนักมวยกูเปล่า ไม่น่าอายหุ่นเลยเฮ้ยมึงอย่าไปหยองเด็
ขอบคุณพี่แกนนะครับ
ไปไปสู้มัน
ครับ
เฮ้ย
สู้มันรอแป๊บนึง
โอ้ ยิบหายแล้วกล้ามปิ้น
เฮ้ยอย่าช้านะเดี๋ยวไปพิจิตรไม่ทัน
ไอ้แพ้ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญนักมวยทั้งสองฝ่ายทำการไหว้ครูครับ
เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับนี่เขาเรียกว่าทักทายศัตรู
ทักทาย ทักทาย
ผูกมิตรกับศัตรูเขาจะได้ไม่ทำร้ายเรา นักชกฝ่ายไทย
นี่ครับ
ไอเดือนเกื้อนเต็มหลังครับ
ชื่อไอเดือนเกื้อนเต็มหลังเลย
ไอเดือน
นักชกรามันครับ น้องข้าวผัดวัดกำพร้า น้องข้าวผัดวัดกำพร้า
นี่เอ้ยเอ้ย
เป็นนักชกคนเดียวครับที่มาถึงโรงลิเกสามทุ่มตรง
ไม่เป็นอะไร นั่น รถมันติด
อย่าเซลมากน้ำตาคอแล้ว
น้ำตาอะไรไปคอล่ะน้ำตามันอยู่ที่ตา ไม่เป็นไร
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
แพ้มันเทียบหนอ แพ้มันเหม็นนะ แพ้โอ้โห
ไปสู้สิ
เอาน่ะ
ดูสิ
เอาคุยที่หัวหน้ายังหันหน้าหนีเลย
อย่าไปกลัว
ครับ
โอ้ยเร็วมากๆเลย เป็นไงครับ กูเป็นแม่ทัพกูหนีไม่ได้
เขาต้องปักหลักไง พร้อมยัง
พร้อมพี่
พี่เหม็นจริงเลยแกล้ง
เจ้าตัวไม่ได้กินหรอก
ผมไม่มั่นใจ
นายทำดีที่สุดแล้ว
แม่งใส่เกงเดฟตูดอะ
พร้อมไหม
รักสุด
นี่ไซส์ใหญ่สุดแล้ว
พร้อมอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมึงเล่นทีเผลอเหรอไอ้นักมวยรามัน
นี่ใครเอาขี้เฟี้ยงกูเนี่ย ถ้าพร้อมแล้วกติกาห้ามต่อยแต่สำคัญห้ามสั่งข้าวผัดมากินกันถ้าพร้อมแล้วชก
เฮ้ย นักมวยที่ไหนสั่งข้าวผัด
เสียงปีกองดังขึ้นครับ มวยรามันกับมวยกรุงศรีจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องเขาทั้งสองเข้าฮุกวงในฮุกวงในฮุกวงใน ไทยเข่าขวา
เฮ้ย
ไทยไทยเข่าขวาไทยฟัง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึงรามัน
มึงโกงดีวะ
หายประสาทเสีย
ไม่ มึงมึงมึงดู
เออเดี๋ยวมึง
รามันรามัน
มึงใจเย็นๆเดี๋ยวกูไปช่วยพูดให้ใช่ไหมล่ะรถมันติดใช่ไหม
โอ้สมองไปแล้ว
ช้าหน่อย
ผมกังวลไปหมดแล้วเนี่ย เออ ดูดิเขียนคิ้วเป็นสะพานปลาเลย
ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลเดี๋ยวกูไปมึงลามันเดี๋ยวให้เขาพากเอา
พร้อมแล้ว
พก
เสียงปีกองดังขึ้นครับเข้าฮุกวงใน ฮุกวงในฮุกวงใน
ลูกโบนะ
รามันเข่าขวา ไทยเข่าซ้ายเข่าซ้าย เข่าขวา
หาเข่าซ้ายไม่เจอ
เข่าซ้ายเข่าขวาได้
เฮ้ย
เดี๋ยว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 ก็ได้ก็ได้จังไร เป็นไรเนี่ย
กำลังเพลิน
โอ้ต่อยเลยต่อยเลย ต่อยเลยต่อยเลยต่อย
จริงปะเนี่ย
ต่อยเถอะ
ทำเป็นเล่นมันมันเรื่องจริงปะเนี่ย
เอามึงงงเลยมึง
กูกูไม่เชื่อฟุกกูไม่เชื่อ
มันเป็นมุกพี่
มันมันเหม็นเลย
เฮ้ยกูว่า เมื่อกี้มึงไปนอนตรงไอ้ตะกร้าปลาเก่าเขาป่ะ
ไม่มี ไม่กล้าต่อยอ่ะพี่
ต่อยเถอะ
อายเสียภาพพจน์หมด
โอ้โหเดี๋ยวว่าพด ถ้าพร้อมแล้วเสียงปีกกองดังขึ้นครับ
ใครเข้าไปถ่าย
จดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องรามันเตะขวา รามันเตะขวา รามันเตะขวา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 
พี่ ขอเตะสักทีได้ไหม
เฮ้ย
ทนไม่ไหวใช่ไหม
ทิมหายตาเริ่มเหลืองแล้ว
ทนไม่ไหวใช่ไหม
ไม่รอดแน่เลย
ว่า พาให้ผมสักทีนึง
ถ้าทนไม่ไหวเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยเสียงปีกกองดังขึ้นครับ รามันเตะขวา เตะขวาใครทนไม่ไหวหันมายิ้ม รามันเตะขวาใครหันมายิ้มเตะขวา ยิ้มเตะขวา ยิ้ม เตะขวา
พี่ ไออันมันลายอีกมา
เดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวมันก็มา
พาให้ผมขอออกอาวุธหน่อย
เอ๊ะ ไอเออเดี๋ยวทำให้ พร้อมแล้ว ครับ มึงไหวไหมเนี่ย
ตายตายงานนี้
รามันรามันเตะขวา ใครทนไม่ไหวหันมาออกอาวุธ ปังหมดยกที่หนึ่ง เชิญครับเข้ามุมครับกรรมการให้น้ำ
แยกเลยแยกเลย
ดูแลครับ
ไม่งั้นน็อกเลยเนี่ย
สู้เขานะโดเรมอน
โอ้ สุดยอดเลย
เออ
เออ
รู้มาก <laughs> รู้มาก
รู้รู้ลิเกนานวัน
เออเออนั่งเออนั่ง นั่งเลยนั่งเลย โหไม่น่าเชื่อขนาดกางเกงในเขายังขอบเหลืองเลย
เออ
โอ้ให้น้ำให้น้ำ
เกงจะลมให้มันด้วย
มันเป็นสีเหลือง
เออ
ให้น้ำ
เนี่ยมึงดูดิมึงดูดิมึงโยกซ้ายมึงโยกขวาเดี๋ยวถีบด้วย
โอ้ยเดี๋ยวเก้าอี้เขาแตก
โอ้ไม่ห่วงคนเลยเหรอพี่
โอ้โหเก้าอี้เขาพังหลายตังค์เลย
เนี่ยมึงมาต่อยกูดิเอ้ย
นักเลงเลยด้วย
เอาละครับ
นะครับ
ระแวงนักมวยมึงระแวงอะไรวะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วเสียงปีกองดังขึ้นยกที่สองเริ่มได้
เอาแล้ว
มาแล้วครับไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจงจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องไถเข้าฮุกวงในฮุกวงในไล่มือกันไปไล่มือมาไล่มือไปไล่มือมารามันสะบัดหยุดรามันศอกขวา
โอ้โอ้โอ้
แตกแตก
เฮ้ยเฮ้ยแตกแล้ว
แตกแล้ว
แตก
แตก
แตกหน้าแตกหน้าแตก
แตกแตกโอ้โหไม่ไหว กรรมการวินิจฉัยดูแล้ว
เป็นไงครับ
นิดหน่อยนิดหน่อยยังต่อยได้
เลือดเข้าตูดไปแล้ว
เลือดไหลเข้าตูดไปแล้วครับ
มันมีแต่เลือดเข้าตา
เข้าหุกวงในหุกวงในหุกกันไปหุกกันมาหุกไปหุกมารามันสะบัดหลุดรามันต่อยขวา
โอ้โห เฮ้ย อ่า
แตกแตกครับจานแตกแตก แตก โอ้โห
โอ้มาเติมไม่หยุด
ดูจากลักษณะแล้วนิดหน่อยนิดหน่อยยังต่อยได้
เป็นไงครับ
โอ้ แม่นานจริงๆเลย
แตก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 แล้วแตก
โอ้โดนอะไรทำไมแตกง่ายจัง
โอ้ กรรมการเห็นท่าไม่ดีครับ
เป็นไงฮะ
ตูดเหนียวหมดตอนนี้ ผมมีความเห็นว่าพานักมวยไปล้างตูดก่อนดีกว่าครับ
ล้างตัว
เออ
พี่พูดอะไรอะพี่
ถามก่อนว่า
จานทำแผลก่อน
เออ
เออดู
จานทำแผล
เออเลือด
โอ้โห
นี่มึงต่อยมวยหรือโดนรถชนนะ
ว้าว
ทำแผลด้วยครับ
ทำแผลทำแผลจานทำแผล
คัดเลือดคัดเลือดคัดเลือดออกคัดเลือดออก
เลยนักสู้
เออ
เป็นนักมวยที่สกปรกที่สุดเลย โอ้
เออปิดเอาไว้ปิดอุดแผลเอาไว้อุดแผลที่แตกเอาไว้ดีมากเลยจานเออพันตอนนี้แพทย์สนามกำลังพันแผลครับรอสักครู่นะครับตัดไปที่โฆษณากันสักครู่หนึ่งเออเราถ่ายให้ดูไม่ได้เพราะเดี๋ยวโดนแบน
เลือดเลย
ครับ
นะครับผมสถานีโทรทัศน์ของเรา
เออ
ตอนนี้
มีเซ็นเซอร์มีเซ็นเซอร์
สนับสนุน
ไม่ไม่สนับสนุนความรุนแรง
อ่าสนับสนุนความรุนแรง
ครับผม
ไปตู้ไปตู้
พร้อมแล้วครับอาจารย์ ถ้าพร้อมแล้วเสียงปีกองดังขึ้นอีกครั้งยกที่สาม ยกที่สามเดินทางมาถึงแล้วท่านผู้ชม ใครทนไม่ไหวใครออกอาวุธใครต่อยซ้าย ต่อยซ้าย
อ่า
ใครต่อยซ้าย ต่อยซ้าย ไม่ต่อยละเอียด
ก็มัดไว้เนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้จานแล้วจานไปมัดทำไมอ่ะ
ผมบอกไปมัดไว้มองไม่ชัด
จาน
เข้าใจอ่านยังว่าเป็นไง
จานผมว่าเอาน้ำล้างหน้าล้างร่องก่อนเถอะ
ล่องไม้เหรอ
ผมสงสารตูดเขาว่า
โอ้ นี่ถ้าใครตกลงไปหาทางขึ้นไม่ได้เลยนะครับเนี่ย
โอ้ยเย็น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 
พี่หนาวตูดค่ะ
หนาตุนนักมวยเป็นตุ๊ดดีกว่าเนี่ย
อันนี้เขาเรียกทำช่องฟิต
พร้อมไหม ยกที่สามเดินทางมาถึงแล้วเสียงปีกกองเร่งขึ้นครับ จดจดจ้องจ้องเข้าหัววงในไม่ไหวแล้วไล่มือกันไปไล่มือกันมาไล่มือกันไปไล่มือกันมาเล่นแล้วเล่นแล้วเข้าทั้งสองคน
เอ้ย
君の楽しみな君が
โอ้พี่เบลเหม็นจริง รูปร่างไม่น่าเป็นกระเทยเลย นิดน้อยนิดเดียวเออไปสู้เขาหน่อยนะ
อืม
แม่ไม่ใส่ไม่ใส่เสื้อในด้วย
มันหน้าอกใหญ่เสียงพี่กองดังขึ้นครับ เล่นขึ้นเล่นขึ้นพร้อมแล้วจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องเข้าหูวงในหูวงในฮุกไปฮุกมาฮุกไปฮุกมารามันสะบัดหลุดรามันศอกขวา
เฮ้ยตายแล้วแย่แล้วโอ้โห โอ้ท่าล้มเซ็กซี่มากเลย
ไทยน็อกไปแล้วแพ้ครับผม
แพ้
แพ้
เย้
แพ้สนามครับแพ้สนาม
ไม่ได้เหลืองเลย
แพ้สนาม เฮ้ย ใครเอาพี่ปูพงศิษฐ์มาแบกเป
จับพลิกเลยพลิกเลยพลิกเลย
ทหารเรา พี่ยกยกยกพี่
หัวหน้านี่ตูดมนุษย์เหรอ
โอ้ยมันมันเอามูไปเฉือนเลย
ไปไปไปใส่เปสนามไป
อีห่า
ลอช
แล้วมันไม่อุ้มกูไปข้างในอ่ะ มึงทำกับลูกพรเทพอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
อุ้ยตายแล้วลูกพรเทพพรทวี
เป็นลูกลูกชายเหรอ
ลูกบุญธรรมค่ะ
เออใช่ดีแล้ว
ไปยังพี่
อ่ะ
ไปได้ยัง
เก็บซากไว้ด้วย
อ่ะเขาถามได้ยังพี่
ว่า
ตั้งแต่กูมาเนี่ยยังไม่เห็นห้องน้ำเลย
นู่นถามป้าทิ้งนี่เขามีป้าน้ำไหลป่ะ ไม่ไหลนะ
อุ้ยตายแล้ว
น้ำไม่ไหล
นี่ไงเขามีไอ้กระชังปลาว่างอยู่
โอ้โหหายแค่นี้ก็เหม็นอยู่แล้ว ให้ลงไปทางไป
เหม็นขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยพี่เต๋าลองดิ
เอาเอาผ่าเขาไปด้วย ไป
หัวหน้าครับไอ้นี่จะอยู่ได้อีกกี่วัน
โอ้ยถุมถุมเทจังเลยแต่เขาไล่ออกแล้วไม่ต้องเล่นมากครับ ไอ้หมอน้อยเอ้ย
เอาไงเฮ้ย ไอ้หมอน้อย